คลิปนี้แพรจะพาทำสมาธิที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิง และการรักษาพลังงานของผู้หญิงทุกคนค่ะ ในคลิปก็จะเป็นการบำรุงรักษาพลังงาน แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพ เพื่อสร้างสมดุลให้กับพลังงานของผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ โดยเน้นไปที่การโอบกอดความรักของตนเอง และส่งเสริมความรู้สึกของความสุขและความสำเร็จ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความเป็นอยู่โดยรวมของผู้หญิงอย่างเรา ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นเพศที่ทรงพลังอยู่แล้วค่ะ โดยจะมีแนวคิดที่อยู่เหนือเพศ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูสัญชาตญาณ การเอาใจใส่ และความคิดสร้างสรรค์ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ค้นหาพื้นที่เงียบสงบค่ะ เลือกพื้นที่เงียบสงบและสะดวกสบายที่คุณจะไม่ถูกรบกวน นี่อาจจะเป็นมุมที่สะดวกสบายของบ้านสวน ห้องพักที่เงียบสงบ ตรวจสอบให้แน่ใจค่ะว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลายและเงียบสงบจริงๆ ไปขั้นตอนที่สองก็คือนั่งหรือนอนสบายก็ได้ค่ะ ค้นหาตำแหน่งที่สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการนั่งหรือนอนลง โดยที่คุณสามารถใช้เบาะหรือเสื่อโยคะก็ได้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายที่เพิ่มเข้ามามากขึ้น มุ่งเน้นไปที่จุดสะดวกของแต่ละคนค่ะ ขั้นตอนที่สาม ผ่อนคลายร่างกายของคุณ หลับตาและหายใจเข้าลึกๆ ด้วยการหายใจออกแต่ละครั้ง ปล่อยความตึงเครียดในร่างกายของคุณ ลองนึกถึงภาพคลื่นแห่งความผ่อนคลายกำลังล้างตัวคุณค่ะ และขั้นตอนที่สี่ มุ่งเน้นไปที่ลมหายใจของคุณ เปลี่ยนความสนใจไปที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูกของคุณ สังเกตตรงท้องยุบท้องพองค่ะ และถ้าใครหลับตาลงแล้วรู้สึกว่าฟุ้งซ่าน ให้ใช้กฎ สี่แปดแปด ของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีค่ะ หายใจเข้านับ หนึ่งถึงสี่ การหายใจนับ หนึ่งถึงแปด หายใจออกนับ หนึ่งถึงแปด ค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น หลังจากนั้นใช้จินตนาการเห็นภาพแสงที่เปล่งประกาย มองเห็นแสงที่เปล่งประกายอ่อนนุ่มรอบตัวคุณ แสงนี้เต็มไปด้วยพลังที่อบอุ่นและบำรุง ในขณะที่คุณหายใจเข้าและหายใจออก โดยจินตนาการถึงแสงนี้เข้าสู่ร่างกายของคุณ ผ่านบริเวณศีรษะก็ได้ค่ะ ซึ่งจุดนี้จะเป็นการเติมพลังงานในเชิงบวก และสร้างสมดุลให้กับคุณค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ โอบกอดความรักตนเอง สูดดมความรักตนเอง และการยอมรับ ทุกลมหายใจปล่อยความสงสัยตนเอง ความไม่มั่นใจ และการตัดสิน นึกภาพหัวใจของคุณเปล่งประกายด้วยความรักตนเอง ราวกับว่าคุณกำลังส่งความรักมาให้ตนเองค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ โอบกอดพลังงานหญิง เห็นภาพพลังงานหญิงของคุณ แก่นแท้ของผู้หญิงที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เป็นแสงสีชมพู หรือสีทองภายในหัวใจของคุณ รู้สึกว่าพลังงานนี้เติบโตและขยายทุกลมหายใจ และเข้าไปสู่ห้วงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และความคิดสร้างสรรค์ที่กำลังแสดงถึง ขั้นตอนที่แปดค่ะ ตั้งค่าความตั้งใจในชีวิตของคุณ ระบุความตั้งใจของคุณ หรือที่เราเรียกว่าเป้าหมายในชีวิตค่ะ เพื่อความสุขและความสำเร็จ ยืนยันข้อความเชิงบวกให้กับชีวิตของคุณ เช่น ฉันเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมั่นใจ ฉันยอมรับพลังงานหญิงของฉัน และฉันสมควรได้รับความสุขและความสำเร็จ จุดนี้จะทำให้คุณเพิ่มความมั่นใจของตัวเองได้เพิ่มมากขึ้น หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นการสะกดจิตภายในของตัวเราเองค่ะ ขั้นตอนที่เก้านะคะ แสดงความขอบคุณค่ะ แสดงความขอบคุณสำหรับพลังงานหญิงของคุณ และคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดที่ทำให้คุณเป็นคุณอย่างที่คุณเป็น รู้สึกถึงความรักและความชื่นชมในตัวของคุณเอง แพรจะบอกคุณว่าคุณเดินทางมาถึงตรงนี้ คุณผ่านอะไรมามากมายสำหรับชีวิตค่ะ และแน่นอนที่สุดตัวคุณย่อมรู้ดีค่ะว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ หัวใจดวงนี้ผ่านอะไรมานับไม่ถ้วนค่ะ ทุกการร้องไห้ทุกการเสียใจของคุณแต่ละครั้ง จะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน จนทำให้คุณกลายเป็นคุณดั่งเช่นทุกวันนี้ แพรอยากให้คุณซึมซับความรู้สึกนี้ทั้งหมด และโอบกอดมันค่ะ จงขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น สิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาทำร้ายคุณค่ะ แต่มาเพื่อทำให้คุณเห็นว่าศักยภาพที่แท้จริงของคุณเป็นเช่นไร และเข้าสู่ขั้นตอนที่สิบ คือการจบการทำสมาธิค่ะ ค่อยๆกลับมารับรู้ถึงช่วงเวลาปัจจุบัน ลืมตา และหายใจเข้าลึกๆ แสดงถึงความรักตนเองและเสริมพลังของผู้หญิงอย่างคุณในวันนี้ ขอให้ความตั้งใจของคุณบรรลุความสุขและความสำเร็จในตลอดทั้งวันนะคะ ลืมตาได้แล้วค่ะ